เรื่องย่อๆของลัดดาแลนด์ก็คือชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
คือคุณพ่อเนี่ยฝันอยากที่มีบ้านของตัวเอง ฝันว่า อยากจะให้ทุกคนในบ้านเนี่ยได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ได้มีความสุขร่วมกันในบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เลยไปดาวบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ ย้ายเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านลัดดาแลนด์
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตรงที่ว่าในหมู่บ้านนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเด็กคนใช้ถูกฆาตกรรมในบ้านก็กลายเป็น เป็นผีที่เฮี้ยนขึ้นมา
ชาวบ้านแถวนั้นนะเริ่มมีการพูดกันว่าเห็นผียังคงวนเวียนอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ทำให้แบบ ครอบครัวเริ่มแบบเริ่มสั่นคลอนแบบคนในบ้านเริ่มรู้สึกหวาดกลัวรู้สึกว่า บ้านหลังหมู่บ้านหลังนี้มันไม่น่าอยู่อีกแล้วอะไรเงี้ย
ถึงแม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยแต่ว่าเราไม่สามารถย้ายออกได้
ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายและก็น่าสยดสยองเกิดขึ้น
ถือว่าเป็นหนังผีที่ ที่ค่อนข้างใหม่ฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหนังผีทั่วไปก็จะเริ่มคิดจากผีก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ของทางผมกับทางทีมงานที่ทำบทอะไรเงี้ยฮะ มันเริ่มคิดจากความเป็นครอบครัวมากกว่าเป็นหนังผีที่แบบมีปมที่เข้มข้นอะไรเงี้ยครับทำให้แบบส่วนตัวรู้สึกว่า มันเป็นผีอีกแบบที่ที่น่ากลัวมากขึ้นนะ
จะเป็นหนังผีที่ค่อนข้างมีเหตุผลและค่อนข้างเป็นไปได้เอาเรื่องของดราม่าในเรื่องความรักครอบครัวซึ่งเป็นเรื่องเซนซิทีฟของเกือบทุกคนนะคะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูหนังเรื่องลัดดาแลนด์กันนะครับ ผมว่าได้ทั้งความสนุก ได้ทั้งความ ได้สาระด้วย
ครอบครัวของตัวเอกเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ขั้นสี่คนคือมีคุณพ่อชื่อทีฮะเป็น ผู้ชายที่เหมือนกับว่ารักครอบครัวมากรักรักภรรยารักลูกมากพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่ว่าอยากให้ครอบครัวของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์
ผมก้องสาระสังคปรีชาครับ รับบทเป็นทีครับ ในหนังเรื่องลัดดาแลนด์ครับที่สนใจอย่างแรกเลยคือบท ผมอยากเล่นหนังดราม่ามานานแล้ว แล้วก็มีหนังผีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พอเห็นว่าบทเป็นงี้ปุ๊บโหมันมันสนุกและมันน่าสนใจมากก็เลยรับเล่นครับ
คนแม่นะครับก็คือในเรื่องจะชื่อว่าป่านครับ
ป๊อกปิยธิดาวรมุสิกค่ะรับบทเป็นป่านในภาพยนตร์เรื่องลัดดาแลนด์ค่ะป่านเนี่ยจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่ง ซึ่งมีพื้นฐานทางบ้านค่อนข้างดี มีคุณแม่ที่ค่อนข้าง เข้มงวด
แต่พอหลังจากที่มาแต่งงานกับคุณทีแล้วเนี่ย แม่คุณแม่เขาเหมือนกับไม่ค่อยเห็นด้วยนักอะไรเงี้ยการที่มาแต่งงานกับผู้ชายที่แบบค่อนข้างจะต่ำกว่าจนกว่าอะไรเงี้ยครับ
พอหลังจากนั้นก็คือเป็นการแก้ปัญหาของคู่คู่สามีภรรยาใหม่ที่พยายาม คลี่คลายทุกอย่างให้มันดีขึ้นเราก็พยายามให้คุณแม่เนี่ยยอมรับในตัวสามี ยอมรับว่าเขาก็สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้โดยที่เราเองก็ รู้อยู่ว่าเขาอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่แต่เราก็พยายามผลักดันเป็นกำลังใจธรรมดาก็ชอบดูหนังผีอยู่แล้วแล้วก็ชอบ เกี่ยวกับดราม่าเรายิ่งเป็นหนังสไตล์นี้เรายิ่งโอ้โหใช่เลยเจอเรื่องที่ถูกใจโปรเจกต์ดีๆนี้ก็อยากมีส่วนร่วม
ชื่อสุทัตตาอุดมศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อปันปัน ก็ในหนังเรื่องลัดดาแลนด์ก็เล่นเป็นแนนค่ะ
ก็ลูกสาวคนโตฮะของครอบครัวนี้ชื่อแนนครับเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปปัจจุบันเนี่ยครับเพียงแต่ว่าทีกับป่านเนี่ย ไม่สามารถรับภาระในการเลี้ยงดูลูกคนแรกไหวเนื่องจากต้องช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำงานอะไรเงี้ยก็เลยเอาลูกเนี่ยไปฝากแม่ยายคือคุณแม่ของป่านเลี้ยง
จะเป็นเด็กที่ เกลียดพ่อมากเพราะว่าถูกคุณยายบอกมาว่าเนี่ยพ่อนะไม่รักเรานะพ่อรักแต่น้องอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบฝังใจแต่ลึกๆแนนก็ชอบก็รักพ่อค่ะแต่แค่ทำเหมือนกับว่าไม่สนใจพ่อเพื่อให้พ่อสนใจเราอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกอบแก๊ปครับ รับบทเป็นนัทครับ
นัทจะเป็นเด็กเป็นเด็กแบบว่าค่อนข้างจะใสๆเหมือนเด็กทั่วไปเลยฮะค่อนข้างจะไร้เดียงสาไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความซับซ้อนทางความคิดมากนัก
ก๊อบแก๊ปนี่สุดยอดเลยครับ ก๊อบแก๊ปนี่ ย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองตอนห้าขวบผมยังทำอะไรไม่ได้ขนาดนี้เลย ก๊อบแก๊ปนี่ถึงจะซนถึงจะอะไรแต่ว่าเวลาเราให้เขาทำเขาก็ทำได้ ซึ่งเด็กห้าขวบมาเล่นซีนอารมณ์ขนาดนี้มาถ่ายหนังกันดึกถึงตีสองตีสามตีสี่ เขาก็ยังทำได้ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งมากครับหลังจากที่ย้ายครอบครัวมาก็เกิดเรื่องขึ้นในหมู่บ้านลัดดาแลนด์ก็คือมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
มันทุกสิ่งมันเริ่มจากตรงนี้ครับผมบ้านหลังหนึ่งที่เจ้าของเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ยแล้วก็ฝากคนใช้ชาวพม่าในการดูแลบ้านอะไรเงี้ย
เด็กคนนี้ก็คือ รับจ้างทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับให้กับบ้านอื่นๆด้วยซึ่งสามีบอกว่าก็คือจะจ้างเด็กมาดูแลซึ่งก็คือเป็นเด็กคนนี้คือมะขินจะให้มะขินเนี่ยมาดูแล แต่ก่อนที่จะมะขินจะมาดูแลให้เนี่ย ก็เกิดเหตุซะก่อน ซึ่งพอเราเดินผ่านกับลูกเราก็จะเห็นว่าอุ้ย เกิดอะไรขึ้นนะบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คืออ๋อน้องมะขินไปแล้ว
ก็กลายเป็น เป็นผีที่เฮี้ยนขึ้นมา
คือถ้ามะขินเคยไปทำงานที่บ้านคนนู้นคนนี้คนนั้น มะขินก็ยังจะไปตามบ้านนี้เหมือนเดิมเหมือนกับที่เขารดน้ำต้นไม้อยู่ทุกวัน
ก็ สิ่งที่มาคู่กันระหว่าง บ้านบ้านผีสิงหรือหมู่บ้านหรือที่อาถรรพ์อะไรเงี้ย มันมาพร้อมกับวัยรุ่นฮะวัยรุ่นที่ชอบแบบว่าเข้าไปลองของอยากรู้ว่ามีจริงหรือเปล่าเป็นความอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยทำให้แบบมีฉากหนึ่งที่แบบเพื่อนๆของแนน เหมือนกับหลังจากที่ไปทำกันบ้านกันเลิกมาดึกแล้วขับมอไซค์มาส่งแนนที่หมู่บ้านอะไรเงี้ยพอผ่านบ้านหลังนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า อยากจะเข้าไปดูอะว่ามันมีผีจริงหรือเปล่า
พอเพื่อนๆรู้เรื่องว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยมีคนตายแล้วก็ อยากอยากลองแบบวัยรุ่นก็แบบอยากลองอะไรอยู่แล้วแล้วพอเข้าไปก็ ห้องก็จะเป็นห้องที่มืดมากบ้านจะมืดมากก็โทรหาโทรโทรศัพท์หาเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ไม่รับสายแต่ว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์เพื่อนดังอยู่ในห้องเก็บของนั้นก็เลยเดินเข้าไป แล้วก็พอกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็เพื่อนก็ปิดประตูขังไว้ในห้องเก็บของค่ะแล้วทีนี้เราก็เห็นว่ามีผียืนอยู่ข้างหลังเพื่อนเราก็เลยทำหน้าตกใจมากแล้วเพื่อนก็ปิดประตูใส่เราปึ้งเลยแล้วก็แบบโดนขังอยู่ในห้องเก็บของ
คือจริงๆแล้วเวลา ทำฉากผีเนี่ยฮะ เวลาถ่ายถ่ายหนังฉากผีขึ้นมาฉากหนึ่งเนี่ย ความยากมันอยู่ที่ว่า คือตัวละครจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เจอผีจริงเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะฉะนั้นเนี่ยการเรื่องของการแสดงเรื่องของ acting ในการกลัวผีเนี่ย เขาค่อนข้างจะแสดงในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้สึกมาก่อนอ่ะ
ต้องมือสั่นตัวสั่นแล้วก็แบบทำหน้ามันจะร้องไห้คือแบบกลัวถึงที่สุดแล้วอันนี้นะคือกลัวเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆห้ามลงก็คือเราต้องทำเหมือนกับห้องมันมืดและน่ากลัวแต่จริงๆคือเขาฉายไฟเข้ามาคือสว่าง
ชัดเลยเป็นลูกผู้หญิง มองดูสิ ผียังอยู่หรือเปล่า เพื่อนเรายังอยู่หรือเปล่า
ก็ที่จะต้องทำบุญที่หมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเนื่องจากพอมะขินไปแล้วเนี่ย ก็จะมีบ้านที่ย้ายออกกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าอาจจะเป็นบ้านที่มะขินเคยไปทำความสะอาดอะไรแล้วมะขินเขาก็ยังไปอยู่ แล้วก็บางคนก็คือจะเจอ เจอมะขินในลักษณะต่างๆ ซึ่ง ไม่ได้เจอแค่หลังเดียว ก็เจอกันหลายหลัง แล้วก็มีทั้งคนที่ช็อกไป แล้วก็ทั้งที่ ตกใจกลัวมากแล้วก็ย้ายบ้านหนีกัน ซึ่งเรารู้สึกว่าในหมู่บ้าน ที่แสนสุขของพวกเรามันระส่ำระสาย ทางทุกคนก็เลยคิดว่า ควรจะทำบุญให้มะขินสักทีหนึ่งแล้วล่ะ
ชาวบ้านก็เลยเหมือนกับรวมกลุ่มกันที่สโมสรหมู่บ้านครับแล้วก็แล้วก็เชิญเชิญพระมาสวดอะไรเงี้ยซึ่งพี่ป๊อกก็แบบเออสังเกตเห็นพระองค์นี้พอดีว่าเฮ้ยเขามองไปที่แบบมุมห้องห้องนึงอะไรเงี้ย
พระรูปนั้นคือพระ อยู่ใน <laughs> สมณเพศอย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถรับรู้ในสิ่งที่อย่างพวกเรารับรู้ได้
พอมองไปที่พระองค์นั้นอีกอีกครั้งเนี่ยพระเขาเริ่มกลัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะตัวเองก็เลยเริ่มแบบเริ่มใจไม่ดีละตัวเองก็ไม่เห็นสักทีว่าคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยฮะจนกระทั่งพระองค์นั้นแบบช็อกแล้วแบบช็อกหัวใจวายคา คางานอะไรเงี้ยเลยทำให้เป็นที่ฮือฮาที่แบบเพิ่มความน่ากลัวของคนในหมู่บ้านเข้าไปอีก
สัพพีอะไรก็ว่าไปค่ะพี่สัพพีค่ะพี่ท่องค่ะปากขมุกขมิบไปด้วยค่ะ
And action.
ฉากนี้ก็เหมือนกับคุณพ่ออ่ะเขาไม่เชื่อว่าบ้านนี้มีผีจริงๆเขาก็เลยจะลากเราเข้าไปดูว่าเนี่ยนะบ้านนี้ไม่มีผีนะ
พอมีวันหนึ่งที่แบบลูกกลับบ้านดึกพ่อก็เลยโกรธไปตามมาจากบ้านเพื่อนทั้งคู่เลยทะเลาะกันเรื่องว่าบ้านมีผีมีเพียงแต่พ่อคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมรับที่แบบหลับหูหลับตาคิดว่าบ้านมันสวยงามอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ก็เลยกระชากลูกเนี่ยเข้าไปดูด้วยความแบบเหมือนเสียสติแล้วก็ลากลูกเข้าไปดูให้เห็นเลยว่ามันไม่มีผี ลากลูกเข้าไปในขณะที่ลูกก็เห็นมาแล้วว่าบ้านนี้มีผีจริงๆลูกเพิ่งโดนหลอกมา
ก็เป็นซีนที่แบบ ค่อนข้างจะยากมากเพราะว่าเหมือนกับ ต้องใช้อารมณ์ของตัวละครของทั้งสองคนที่ค่อนข้างจะเยอะอะไรเงี้ยฮะและเวลาถ่ายทำจริงๆเนี่ย คือผมก็บอกบอกกับทางปันปันนะที่ได้เป็นแนนบอกว่าเฮ้ยต้องเล่นจริงนะต้องพยายามฝืนยังไงก็ได้ให้แบบให้พี่ก้องไม่สามารถฉุดเข้าไปในบ้านได้อะไรเงี้ยพี่ก้องก็พยายามแบบพยายามฉุดอยู่หลายเทคมากผมรับหลายมุมอะไรเงี้ย
พอถ่ายเสร็จก็ พักอะแล้วก็เอาเขาก็เอาเครื่องดื่มให้ดื่มน้ำเนี่ยก็ <laughs> มือสั่น ตอนจะกินอย่างเงี้ย
ไม่เอาหนูไม่ไป ไป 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 ไม่เอาไม่ไป ไป ไปสิไม่เอาไม่เข้าไม่เอาไป ไปไม่เอาเข้าไปคนเดียวดิไม่เอาไม่เข้าไป ไปสิ
เอาน้องไปทำแผลมารับพี่ก้อง ทำงาน